นะครับจำนวนจริงคือจำนวนจริงนะครับจำนวนที่จริง real number นั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยหน้า 24 นะครับการเขียนเศษส่วนนะครับให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำแล้วก็การเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับกลับไปกลับมานะครับ เรามาดูเลยนะครับจำนวนจริงนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นทศนิยมนะครับ จำนวน เขาเรียกว่าถ้าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้อะเป็นจำนวนจริงแต่ถ้าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนไม่ได้ นะครับไม่เป็นจำนวนจริงอย่างเช่นนักเรียนเอา 0.8 อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ 0.8 นะครับก็เขียนอยู่ในรูปของ เศษส่วนได้นะครับก็คืออะไรครับ8ส่วนอะไรครับ8ส่วน10นั่นเอง ใครงงเอาใหม่นะครับ 0.8 มันก็คือ8ส่วน10ทำไมถึงเป็น8ส่วน10ล่ะทำไมเป็น 0.8 ล่ะก็นี่นะครับนักเรียนครับ ถ้านักเรียนจำได้วิธีการเลื่อนจุดนะครับนักเรียนถ้านักเรียนจำได้ถ้าเลื่อนจุดไปเนี่ยนะครับมัน นะครับจะ ยกกำลังใช่ไหมติดยกกำลังแต่อันนี้ นักเรียนครับเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับตัวนี้ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ดูนะครับตรงนี้สังเกตที่10ตรงนี้ทศนิยมมี0 1ตัวทศนิยม1ตำแหน่งก็คือ 0.8 นั่นเองนะครับแบบนี้ 0.8 นี้เป็นจำนวนจริงไหมเป็นนะครับเพราะว่าเป็นทศนิยมที่รู้จบคำว่ารู้จบคือไม่ต่อไปเรื่อยๆเป็น7 6 8เนี่ย9 10 1 2 3 4อันเนี้ยเขาเรียกว่าทศนิยมไม่รู้จบนะครับดังนั้นนะครับทศนิยมรู้จบก็คือจบแค่นี้เห็นไหมครับจบแค่นี้ เห็นไหมครับ จบแค่นี้เห็นไหมครับนี่ 0.8 นะครับดังนั้นนะครับ เรา นะครับ จะมาเรียนในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นต่อไปเรามาดูการเขียนทศนิยมซ้ำนะครับ พามาดูเลยทศนิยมซ้ำ นะครับ ทศนิยม ซ้ำคำว่าทศนิยมซ้ำเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ทศนิยมซ้ำคืออะไร เมื่อกี้รู้แล้วว่าทศนิยมปกติคือ 0.8 อะไรเงี้ยก็คือ8ส่วน10อะไรเงี้ยนะแต่เรามาดูทีนี้ถ้า เป็นทศนิยมซ้ำมันเป็นยังไงนะครับทศนิยมซ้ำ <laughs> ทศนิยมซ้ำก็คืออย่างนี้ครับ 0.8 ซ้ำ8เนี่ยเขาเรียก มันหมายความว่า 0.8 8 8 8 8 8 8 8 8 ไปเรื่อยๆนะครับก็คงที่ก็คือ8ใช่ไหมครับ อันนี้มีตำแหน่งเดียวนะครับดังนั้น เวลานะครับเวลาเขียนนะครับเวลาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเราจะเขียนได้โดยเทคนิคในการเขียนตัวนี้ก็คือฟังดีๆนะครับเทคนิคนี้ในการเขียนตัวนี้ก็คือเรียนดูตรงนี้จุดกี่ตัว จุด1ตัวดังนั้นนะครับเราจะใช้9เข้ามาช่วยนะครับ มันก็คืออะไรครับ8ส่วน9นั่นเองนะครับดูนะ 8ตัวนี้เหมือนเดิมส่วนด้วย9แล้วถ้าเป็น 0.1 ซ้ำล่ะอ้าวเราก็มาดูครับ 0.1 ซ้ำมันก็คืออะไรครับ 0.1111111 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน9เพราะอะไรนี่ไงครับมีจุดตัวนี้1ตัวเขาเรียกว่าเป็นเลข9เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับนี่ เสร็จแล้วครับตัวนี้คือ1ตำแหน่งทศนิยมซ้ำ1ตำแหน่ง เนี่ยเขาเรียกทศนิยมซ้ำ1ตำแหน่งนะครับ พวกนี้เขาเรียกทศนิยมซ้ำ1ตำแหน่งนะครับต่อไปมาดูทศนิยมซ้ำ2ตำแหน่งบ้าง ทศนิยมซ้ำ2ตำแหน่งเป็นยังไงครับเรามาดูกันเลยทศนิยมซ้ำ2ตำแหน่งก็เช่น0จุดตามในตัวอย่างเลยนะครับ2 3ซ้ำ2ซ้ำ3นะครับซ้ำ2ซ้ำ3เรามาดูครับซ้ำ2ซ้ำ3เรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง มันก็คือ2 3เหมือนเดิมครับส่วนด้วยอะไรเฮ้ย ตัวนี้นะครับ9 1ตัวตัวนี้ก็9 1ตัว แสดงว่าส่วนด้วยอะไร9 9นั่นเอง นะครับ นี่คือสูตรลัดนะครับให้เป็นทศนิยม จากทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนนะครับต่อไป นะครับทศนิยมซ้ำ3ตำแหน่งล่ะเรามาดูเลยทศนิยมซ้ำ3ตำแหน่งเป็นยังไงอ่ะเรามาดูนี้ครับทศนิยมซ้ำ3ตำแหน่งจะเป็นอย่างนี้ครับ ขอใช้สีม่วงนะ 0.159 มันซ้ำแบบนี้มันซ้ำแบบนี้เหตุที่ไม่เขียนตรงเลข5จุดเป็นตรงนี้เพราะอะไร เพราะมันซ้ำ2ที่แล้วไง นะครับตัวตรงกลางก็ต้องซ้ำเหมือนเดิมมันก็คืออะไรครับตัวนี้มันก็คือ 0.159 159 159 159 159 นะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราจะเขียนเป็นในรูปของเศษส่วนก็คืออะไรครับ159ส่วน999ทำไมเป็น999ก็มี9 1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ ก็เป็น999อย่างนี้นะครับนี่คือวิธีการนะครับนี่คือวิธีการ อ้าว ถ้าเข้าใจแล้วเอาลองดูนะครับ นักเรียนครับมาดูในเรื่องของทศนิยมนะครับกันต่อนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของทศนิยมซ้ำที่มันเป็น1ตำแหน่งแล้วก็ที่มันไม่มีตัวซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการทำนะครับทศนิยมซ้ำนะครับตำแหน่งที่2เป็นต้นไปบ้างเรามาดูกันเลยนะครับถ้านักเรียนเห็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ0 จุดนะครับ48ซ้ำที่8นะครับเขาอ่านว่า 0.48 ซ้ำ8นะครับ มันก็คือ 0.48 8 8 8 8 8 8 8 ไปแบบนี้นะครับ นะก็ นี่คือการเขียนทศนิยมแต่ถ้าเราจะทำยังไงให้มันเป็นเศษส่วนเรามาดูกันครับ ชั่ว ฟังดีๆนะ ให้นักเรียนนะครับ เขียนจำนวนเต็มตัวนี้เลย48ตัวนี้นะครับเป็นเศษส่วนนะดูนะครับ48ใส่ลงไป แล้วไปลบครับลบอะไรครับ ลบตัวที่ไม่จุด หลังทศนิยมนะ หลังตัวนี้นะฮะตัวที่ไม่จุดคือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมไม่มีจุดใช่ไหมครับดังนั้นลบอะไร ลบ4ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยช้าๆนะครับ จุดเนี่ยมันคือ9ใช่ไหมจุดตัวนี้มันคือ9ก็ใส่9ลงไป แล้วตัวที่ไม่จุดล่ะ ตัวที่ไม่จุดก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ ตัวที่ไม่จุดก็ใส่อะไรครับ ใส่0ครับ48ลบ4ได้เท่าไหร่ครับ48ลบ4ได้ เท่าไหร่ ได้44ใช่ไหมครับ48ลบ4ได้44ส่วนอะไรครับส่วน90จบครับ เสร็จง่ายนิดเดียวเห็นไหมตัวอย่างต่อไปก็ได้ดูนะ0 จุด 0 จุดอะไรอ่ะ 0.31316 นะ316ซ้ำ6นะครับ 0.316 ซ้ำ6ครูจะเขียนลัดไปเลยนะครับวิธีการทำให้มันเป็นเศษส่วนครับดูนะครับ 0.316 ซ้ำ6นะครับก็จะเอาจำนวนเต็มทั้งหมดเลยเนี่ยหลังทศนิยมทั้งหมดเลยนะเห็นไหมขั้นตอนแรกนะ ใส่เข้าไปเลย316ใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วไปลบครับลบอะไรครับ ลบอะไร ตัวที่ไม่ซ้ำจุดตัวที่ไม่ซ้ำจุดก็คือตัวที่ไม่มีจุดบนหัวตัวที่ไม่มีจุดบนหัวคือเท่าไหร่คือ31ใช่ไหมครับดังนั้นเราใส่31เข้าไป โชะ ส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วยเท่าไหร่อ่ะ ส่วนด้วยเรามาดูครับการส่วนดูนะจำได้ไหมจุดใส่9ครับ จุดใส่9ไม่มีจุดกี่ตัว ไม่มีจุดคือตรงนี้ใช่ไหมไม่มีใช่ไหมครับเดี๋ยวนักเรียนงงไม่มีจุดนะไม่มีจุด ไม่มีจุดบนหัวเราก็มา1ตัวใส่0ไว้ ไม่มีจุดเราก็มาอีก1ตัวก็ใส่0ไว้เห็นไหมครับเสร็จแล้ว ลบกันครับ6หรือใครที่ เฮ้ยแล้วทำไงต่อครูเราก็มาแยกคิดสิ316ลบกับอะไรครับ31ตั้งลบงี้เลย ยังไม่ต้องไปอายถ้าใครยังลบไม่ได้ไม่ต้องไปอายครับ6ลบ1เหลือ5แล้ว1ตัวนี้ลบ3ไม่ได้ไปยืมมาครับ3ตัวนี้ไปยืมมา100นะจริงๆเขาเรียกว่า1นั่นแหละแต่ว่าเราเพิ่มหลักให้มันด้วยนะครับก็เป็น11ใช่ไหมตรงนี้11ลบ3ได้เท่าไหร่ครับ11ลบ3ได้8ครับ2ลบอะไรไม่มีครับชักลงมา285นะฮะ285ใช่ไหมครับ285ป่ะ8 9 10 11ถูกแล้ว285นะครับก็จะได้285นะครับส่วนด้วย900เห็นไหม เนี่ยเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วจริงๆนะนี่คือวิธีลัดนะครับนักเรียน หรือ มีอีกดูตัวอย่างหน้า24ก็ได้นะครับใครที่ สงสัยดูไปด้วยนะครับ 0.851351 นะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับนักเรียนครับ จับมันมาทั้งหมดเลยหลังทศนิยมหลังเลข0นะครับทศนิยมเนาะทศนิยมเอามาเลย3ตัว8 5 1นะครับลบอะไรครับ ลบอะไรเอ่ย ลบตัวที่ไม่มีจุดนะครับตัวที่ไม่มีจุดคือตัวไหนอ่ะ8ครับก็ใส่8ครับลบ8ครับเห็นไหม ส่วนด้วยอะไรฮะส่วนด้วย อะไรฮะ ส่วนด้วย นี่ไง จุดตัวนี้เลข9ใช่ไหมก็ใส่9ลงไปจุดตัวนี้เลข9ก็ใส่9ลงไป เหลืออะไรที่ไม่จุดเหลือ8ไม่จุดเราก็ใส่0ครับแค่นั้นเอง นี่วิธีการเห็นไหม อ่ะยังลบไม่ได้ยังลบไม่คล่องก็8 5 1ลบด้วย8นะครับ แบบนี้ง่ายจะตายเนาะ11ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับอันนี้เหลืออะไรเหลือ4นะครับ11ลบ8เหลืออะไรเหลือ3 4ไม่มีตัวลบก็ใส่4 8ชักลงมานะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 843 หารด้วย 990 เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ นักเรียนครับลองทำดูหน้าที่ 25 ลองดูนะครับ ข้อ 1 ใหญ่ข้อ 2 ใหญ่ลองทำดูครับ ในส่วนของ การสอบบทที่ 1 นะครับ ให้ทำข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะครับ เสร็จแล้ว ครูจะทำยังไงดีอ่ะ ส่งทางข้อความแชทได้ไหม ไม่ได้อีกละ มันจะเยอะ เดี๋ยวครูจะส่งให้แล้วกันนะครับ แล้วให้นักเรียนไปทำมันจะง่ายดีนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ